เผยลับเขมรขน PHL-03 จอดในสนามบินสำโรง เตรียมเปิดฉากถล่มไทยหลังอายยิงใส่กันเองค่ะ เข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์สู้รบกันระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งในสถานการณ์ล่าสุดค่ะ ทางกองทัพภาคที่ 2 ได้มีการสรุปสถานการณ์เพื่อแจ้งให้แก่ประชาชนได้รับทราบ ผ่านทางเพจของกองทัพภาคที่ 2 แล้วก็ยังเผยถึงความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาอีกด้วยค่ะว่า พวกมันเนี่ยยังไม่ยอมจบอย่างที่ผู้นำพร่ำบอกว่าพร้อมจะหยุดยิงค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะก่อนการประชุมเจรจานะคะเพจกองทัพภาคที่2เนี่ยโพสต์รายละเอียดระบุไว้บอกว่ากองทัพภาคที่2สรุปสถานการณ์การสู้รบถึงวันที่ 28 กรกฎาคมปี 2568 เวลาเที่ยงวันค่ะฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการระดมยิง BM21 หลายแนวรบโดยเฉพาะเนิน 677 ภูผี ผามออีแดง พระวิหาร และภูมะเขือ นอกจากนั้นยังพบความเคลื่อนไหวระบบขีปนาวุธ PHL-03 ในพื้นที่สนามบินสำโรง จังหวัดอุดรมีชัย ฝ่ายเราได้ตอบโต้ตามระดับภัยคุกคามอย่างเท่าเทียม จนถึงการใช้อาวุธต่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ช่องบก ช่องอานม้า ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธม เกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ พบกลุ่มแฮชเกอร์ชาวกัมพูชาจากระบบของส่วนราชการต่างๆ ผ่าน Call NCDC นอกจากนั้นยังตรวจพบทหารกัมพูชาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่แนวหน้า ขณะที่ฝ่ายเราเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อวางกำลังค่ะ โดยการปะทะสำคัญในพื้นที่ช่องอานม้าภูผีและภูมะเขือปะทะกันหนัก ฝ่ายไทยฝ่ายกัมพูชายิงปคตอบโต้ตลอดทั้งคืน บาดเจ็บหลายราย โดยในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ฝ่ายกัมพูชายังคงมุ่งมั่นในการยึดรักษาและพยายามเข้าควบคุมพื้นที่พบว่าการรวมกำลังและก็เพิ่มเติมกำลังขึ้นมาจากพื้นที่ตอนในของกัมพูชายังคงต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชามีการยิงพลาดใส่ฝ่ายเดียวกันในพื้นที่ช่องอานม้าและผามออีแดง ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากการที่มีการเพิ่มเติมกำลังเข้ามาหลายหน่วยทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการติดต่อสื่อสาร โดยวันที่ 27 กรกฎาคมเวลา 4:30 น.ฝ่ายไทยค่ะได้ส่งมอบร่างผู้เสียชีวิตชาวกัมพูชาจำนวน 12 นาย ที่เสียชีวิตจากการสู้รบในพื้นที่ภูมะเขือ กลับแผ่นดินเกิดตามหลักมนุษยธรรม โดยแนวโน้มสถานการณ์ต่อไป ฝ่ายกัมพูชามีแนวโน้มใช้อาวุธยิงระยะไกลในพื้นที่ทางลึก มีแนวโน้มการปะทะยังคงรุนแรง โดยฝ่ายเฉพาะพื้นที่ช่องอานม้า ภูผี ภูมะเขือ ปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควาย รวมทั้งต้องเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ และการแทรกซึมของสายลับกัมพูชาค่ะ โดยการอพยพประชาชนยังคงดำเนินการสนับสนุนส่วนราชการจังหวัดในการอพยพประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน พื้นที่ตอนในทั้ง 4 จังหวัดอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันดำเนินการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย เข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือนแล้ว 19,072 คน เพิ่มขึ้น 12,625 คน ขอละเว้นในส่วนพิกัดพื้นที่โดยละเอียดนะคะ โดยผลกระทบต่อประชาชนค่ะ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายในขณะนี้ บ้านสายโท 8 ใต้ บ้านสายโท 5 ใต้ บ้านสายโท 4 ใต้ ตำบลจันทบเพชร และบ้านสายโท 1 เหนือ ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ถูกกระสุนปืนใหญ่และ BM21 ตก 28 ลูก ที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหาย และบ้านหนองเม็ก บ้านภูมิสรอน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 ราย และเสียชีวิต 1 รายค่ะ โดยจิตอาสาพระราชทานนะคะ ดูแลและช่วยเหลือประชาชน โดยจัดกำลังจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทาน และจิตอาสาเข้าอำนวยความสะดวกประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราว และช่วยขนย้ายสิ่งของ รวมทั้งช่วยในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ประชาชนได้รับทราบในพื้นที่ 4 จังหวัด ประกอบไปด้วยจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี และจิตอาสา 904 จากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งสิ้นจิตอาสา 904 129 นาย จิตอาสาประชาชน 2,480 คน และก็รด.จิตอาสา 222 นายค่ะ โดยการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานในพื้นที่ 4 จังหวัดนะจะมีจังหวัดบุรีรัมย์ มีโรงครัวพระราชทาน 1 แห่ง รถประกอบอาหาร 2 คัน และมีร้านอาหารเอกชน ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีโรงครัวพระราชทาน 3 แห่ง รถประกอบอาหาร 4 คัน ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มีโรงครัวพระราชทาน 1 แห่ง รถประกอบอาหาร 3 คัน แล้วก็ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ โรงครัวพระราชทาน 1 แห่ง รถประกอบอาหาร 2 คัน นอกจากนี้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งค่ะส่วนเรื่องอื่นๆนะคะ ข้อ 1 เลยกองทัพขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนก ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำส่วนราชการในพื้นที่ ติดตามข่าวสารและการแจ้งเตือนจากช่องทางประชาสัมพันธ์ที่เป็นทางการหรือว่าส่วนราชการในพื้นที่ค่ะ และขอความร่วมมือไม่แชร์ข้อมูลจากแหล่งที่มาข้อมูลที่ไม่ได้รับการตรวจสอบยืนยันจากทางการ ข้อที่ 2 ค่ะ กองทัพขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีกระสุนปืนใหญ่หรือวัตถุระเบิดตกค้าง อย่าเข้าใกล้หรือเก็บไป เพราะว่าเป็นอันตรายและหลักฐานสำคัญในกระบวนการยุติธรรมระดับนานาชาติค่ะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะคะ จากเพจหลักทางการของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ